สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งควายอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับเปิดราคาควายสู่พี่น้องเขาฟังนะครับผมมื้อนี้อยู่กับคอกเสี่ยนนท์วัวซิ่งครับ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าหาของสวยของงามครับพี่น้องที่สำคัญกับราคาเกษตรกรคือเก่านะครับ
ครับผม ครับผม
นะครับก็ถือว่ามาแบ่งปันพี่น้องเขาไปเลี้ยงคือเก่านะครับพี่น้องครับผม นะครับผมฝากที่ตั้งให้พี่น้องเขานะครับ
ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ครับเบอร์โทรศัพท์ 099-047-4244 ครับ
เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่านะครับ
ครับได้ครับผม
นะครับพี่น้องครับผมบัดนี้นะครับบ่เป็นการเสียเวลาพาพี่น้องมาเบิ่งกับควายนะครับตัวที่แรกนะครับผม
ครับ
นะครับแม่นี่นะครับรายละเอียดเพิ่นเป็นไงครับตัวนี้
แม่นี่เป็นแม่แยกลูกครับแม่แยกลูกผสมกับพอท้องสุก รอผ่านรอบครับ
ผสมมาให้แล้วนะครับผม
ครับผสมเรียบร้อยครับ
ทองสุกนะครับพี่น้องครับผม
ครับผม
นะครับ รอผ่านรอบเนาะครับผมตัวนี้นะครับผมเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับผมมันสูงไรเป็นไงครับ
ครับผม สูง132บวกลบครับ
132บวกลบ
ครับ
นะครับผมถือว่าเป็นควายที่สายอ้างเนาะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเบิ่งเอานะครับสำหรับผู้ใดนะครับกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับใส่ใหญ่ๆตัวนี้เลยครับพี่น้องนะครับอ้างบักใหญ่เลยครับพี่น้องเบิ่งเอาหนังหนาสายใหญ่เลยก็ว่าได้ตัวนี้นะครับผมเพิ่นได้ลูกมาแล้วจากตัวครับ
ไอ้ไล่ลงมาแล้ว2ตัวครับ
นะครับผมเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับผมนะครับท้ายนะครับท้ายหางครับพี่น้อง ท้ายหางนะครับเบิ่งงามๆเลยตัวนี้ถือว่าซื้อหนึ่งออกไปรุ่น2 นะครับผมเปิดราคาไปหลายบันไดครับ
ครับผม ตัวนี้ผมเปิดไว้42,000ครับ
42,000 บาทเนาะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับถือว่าราคาดีเลยครับพี่น้องครับผมราคาเป็นตะต้อไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
เบิ่งนะครับผมหน้าตาวงเขาเพิ่น นะครับพี่น้องวงเขาสวยนะครับผมหน้าตานะครับเป้าตาสวยนะครับหูใบตองซาดครับพี่น้องนะครับเบิ่งนะครับอ่องคอเอิกบักเผาย่อนๆครับพี่น้องคอแข้งคอขานะครับกีบเล็บกีบเท้าครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับถือว่าธรรมชาติของเพิ่นนะครับ ครับเบิ่งครับพี่น้องลำตัวเนี่ยคิงนะครับขวัญกระจับดีนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับแข้งขานะครับพี่น้องกำไรขาดหลัง นะครับเบิ่งรอบๆตัวเพิ่นนะครับบั้นท้ายหางนะครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับถือว่าโดยรวมก็คือเพิ่นบ่มีตำหนิเนาะครับ
ครับบ่มีตำหนิครับ
นะครับที่สำคัญหูนะครับพี่น้องครับผม
ครับเชื่องมากเลยครับ
จับได้ซูมองครับ
ครับ
นะครับจับได้อาบน้ำให้ลอดท้องก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเดี๋ยวจูงย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยนะครับผม สำหรับแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆใส่อ้างตัวนี้นะครับพี่น้องครับผมสถานะของเพิ่นก็คือผสมไว้ให้กับพอท้องสุก
ครับ แม่นครับผม
นะครับได้สิผ่านรอบเนาะครับผม
ครับผม
นะครับ สำหรับส่วนสูงก็อยู่ที่
132บวกลบครับ
132บวกลบครับราคาเปิดไว้บ่แพงเลยครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
42,000 บาทเนาะครับ
ครับผม
นะครับราคานี้ก็ยังพูดคุยต่อรองสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับพี่น้องคันมักตัวนี้ก็โทรมาเพิ่มเติมนะครับผมนะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับงามๆจังซี่นะครับหูครับพี่น้องเบิ้งเอา นะครับเป็นตะเลียงนะครับพี่น้องผู้ใดหาควายเลี้ยงแม่บอกแม่พันธุ์สายอ้างนะครับแนะนำตัวนี้ นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องนะครับผมมาเบิ้งกันต่อนะครับกับแม่ที่2ตัวนี้ นะครับรายละเอียดเป็นไงครับ
ตัวนี้เป็นสาวท้องแรกเลยครับ
สาวทองแรกนะครับผม
ครับสาวท้องแรกได้2 เดือนครับ
กับพ่อได้ครับ
กับพ่อไปป๋าล้าน500,000ครับ
1,500,000
ครับผม
นะครับผมตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วนะครับผม
ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ
นะครับเอกสารมีครบนะครับ
ครับมีครบครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับเพิ่นสูงไรไปไหนครับ
สูง133บวกลบครับ
133บวกลบ
ครับผม
นะครับผมเบิ้งนะครับพี่น้องครับผมถือว่าโครงสร้างมาดีแล้วก็ที่สำคัญหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่นเนาะครับผมตัวนี้
ครับผม
นะครับที่ได้ไปทางหน้าตางามครับพี่น้องเบิ้งนะครับตาแต้มแบบชัดเจนตัวนี้ครับพี่น้องนะครับสันคอยังไงเลยครับผมนะครับตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเขาไปหลายบันไดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้49,000ครับ
49,000 บาทเนาะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้อง 49,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาที่เปิดไว้
ครับ ครับผม
นะครับก็ยังคุยกันได้เนาะครับผม
ครับคุยกันได้อีกครับ
ครับ เบิ้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับพี่น้อง
นี่ครับ
ครับผมเบิ้งวงเขาเพิ่น นะครับพี่น้องถือว่าเป็นสาวทองแรกอยู่นะครับพี่น้องนะครับบ่ต้องแปลกใจเลยครับหน้าตาวงเขาเพิ่นนี่ถือว่าเพิ่นเป็นควายเขาดอนะครับผมก็คือเขาออกก้อนอายุจักหน่อย
แม่นครับผม ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับ พี่น้องลักษณะหน้าตาเพิ่นนะครับผมหน้าตางามนะครับพี่น้องอ่องคอชัดเจน นะครับเอิกบักเผานะครับคอแข้งคอขานะครับกีบเล็บกีบเท้าครับพี่น้องเบิ้งเอา ครับกำไลขาดหนาหลังมีครบครับพี่น้องลำโตถือว่าเป็นควายที่โค้งสร้างกว้างนะครับพี่น้อง นะครับโค้งสร้างกว้างนะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นนะครับท้ายดีหางสวยครับพี่น้องครับผมนะครับหัวนมเพิ่นนะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องถือว่าสาวทองแรกอยู่นะครับพี่น้องโค้งสร้างก็ถือว่ามาดีพี่น้องเอาไปบำรุงไส้เนื้อไส้หนังเอาครับนะครับเพราะว่าเพิ่นติดท้องแล้ว นะครับเพิ่นก็สิอ้วนไว้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจูงย่างให้พี่น้องมาเบิ้งจักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรก
ครับผม
นะครับท้องกับพ่อ1,500,000 นะครับได้2
ครับผม
เดือน
ครับผม
นะครับ2 เดือนตรวจท้องให้แล้วครับพี่น้องครับผมส่วนสูงเพิ่นก็อยู่ที่
ครับ 133บวกลบครับ
133บวกลบนะครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับ
ครับผม
ครับคันผู้ใดมักตัวทองตัวนี้ครับพี่น้องครับผมก็สามารถต่อรองราคากันได้ครับสำหรับเปิดไว้กับบ่แพงเนาะครับผม
ครับผม
49,000 บาท
ครับผม
นะครับพี่น้องคุยกันได้อีก
ครับราคาก็คุยกันได้ครับ
นะครับ ที่สำคัญกับรวมส่งให้คือเก่านะครับผม
ครับผม
อยู่ไกลยังโทรมาคุยกันก่อนนะครับพี่น้องครับผมนะครับแม่ทองตัวที่2ตัวนี้ครับพี่น้องครับผมงามถือว่าพอเลี้ยงครับราคากับพอต่อครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ สำหรับผู้ใดหาควายไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งกับตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องครับผมนะครับมาเบิ่งกันต่อนะครับ กับแม่ที่3ตัวนี้นะครับผมรายละเอียดเพิ่นเป็นไงครับ
ตัวนี้เป็นสาวพร้อมผสมนะครับ
สาวพร้อมผสม
ครับผม
นะครับผมเพิ่นสูงไรไปไหนครับ
สูง132บวกลบครับ
132บวกลบนะครับผม
ครับ
นะครับผมเพิ่งได้ฟันนะครับตัวนี้
ครับได้ฟันหนึ่งคู่ครับ
พี่น้องครับผมฟันแท้เพิ่งเกิดนะครับแค่คู่เดียว
ครับ ครับ
นะครับเบื้องท้ายเพิ่นยังโด่งอยู่ครับพี่น้องครับผมแสดงว่าเพิ่นก็สิใหญ่ได้หลายกว่านี้นะครับพี่น้องครับผมแต่ว่าโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังเพิ่นมาดีแล้วครับพี่น้องกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับหนังหนาซาใหญ่แต่น้อยนะครับผมตัวนี้
ครับ
นะครับผมสำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายเผือกนะครับผมสายเผือกนะครับพี่น้องครับผมเอาไปพัฒนานะครับพี่น้องตัวนี้ถือว่าได้ดีเลยครับพี่น้องครับผมนะครับพัฒนาได้ง่ายนะครับพี่น้องครับเปิดแบงค์ไว้หลายเป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้47,000ครับ
47,000 บาทเนาะครับ
ครับผม
นะครับราคาเปิดไว้แค่47,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเบิ้งครับหน้าตาเพิ่นนะครับพี่น้องถือว่าหน้าตาสวยเลยครับนะครับใบหูนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับหูใบตองสาดนะครับพี่น้อง
ครับครับ
ควันดีครับพี่น้องควันจับดีนะครับผม นะครับตาบ่แต้มนะครับพี่น้องเบิ้งเอา
<laughs>
นะครับเพราะว่ามันเป็นควายเผือกนะครับควายดอนบ้านเฮานี่ครับพี่น้องนะครับเบิ้งฟันเบิ้งนะครับพี่น้องนะครับ
ครับเห็นชัดเลย
เพิ่งเกิดนะครับพี่น้องคู่แรกนะครับผมนะครับฟันสวยๆครับพี่น้องครับผมเบิ้งเอานะครับเลี้ยงกันยังโก้นะครับพี่น้องเบิ้งตึกหมักเผาครับครับคอแข้งคอขานะครับตัวนี้กระดูกใหญ่นะครับผมกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเบิ้งท้ายเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับท้ายเพิ่นยังโด่งนะครับพี่น้องถือว่าสียัง
ครับ
สูงกว่านี้หลายนะครับพี่น้องควายตัวนี้นะครับผมเบิ้งหางเพิ่นนะครับหางท้ายหางกระดูกแข้งขานะครับเบิ้งเอานะครับบ่มีตำหนินะครับ
ครับไม่มีตำหนิครับผม
นะครับตัวนี้ถือว่าบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับผมนะครับถือว่ารับประกันตำหนิให้สำหรับพี่น้องผู้ใดนะครับมีพ่อพันธุ์สายเผือกอยู่ในใจครับพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดกันนะครับผมตัวนี้สถานะก็คือเป็นสาวใกล้ผสม
ครับผม ครับผม
นะครับสูงอยู่ที่
132บวกลบครับ
132บวกลบนะครับผมราคาก็เปิดไว้บ่แพงครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับ47,000 บาท
ครับผม
นะครับต่อรองสอบถามราคากันได้คือเก่านะครับผม
ครับได้ครับผม
นะครับพี่น้องมักตัวใดก็จังโทรมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเข้าไปซ้ำนี้นะครับผมนะครับมาเลือกชมเอาอยู่หน้าคอกก็ได้เนาะครับผม
ครับผม
นะครับที่ตั้งเขานะครับ
ที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ 099-047-4244 ครับ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เบิ้งนะครับรับชมให้คือเก่าแล้วครับพี่น้องควายงามราคาเกษตรกรนะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม